สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวเรื่องบ้านๆครับ พูดคุยนานาสาระเรื่องบ้านๆ ผมข้าวต้มพลวัตรตระกูลวัฒนกิจนะครับ และเรายังมีพี่แจ็คกี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่แจ็คกี้แนะนำตัวด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับข้าวต้ม ผมอาจารย์แจ็คกี้นะครับหรือ ชื่อจักริดเมธชนันนะครับ
ที่เราคุยกันไปก็จะเป็นเรื่องเจ็บจี๊ดถูกเทกลางงานก็คือคุยกันเรื่องเล่าประสบการณ์ถูกผู้รับเหมาทิ้งงานก่อสร้างบ้านนะครับ ก็เกสคนแรกเดี๋ยวให้พี่แจ็คกี้แนะนำ
ขอแนะนำเกสคนแรกนะครับชื่อพี่ปานหรือคุณมนูตระกูลวัฒนกิจนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็น Managing Director ของซีคอนรับสร้างบ้านนะครับครับผมแล้วนอกจากนี้เรามีใครอีกครับข้าวต้ม
ครับ ผมได้ไปชวนมาอีกท่านนะครับ ชื่อ คุณหินนะครับวสินทร์มหาพลนะครับ เป็น
โอ้
เจ้าของเพจ The Room Maker นะครับ ก็จะทำรายการเรื่องการ ซื้อบ้านมารีโนเวทแล้วก็เอาบ้านไปขายหรือไปปล่อยเช่าต่อนะครับ ก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการก่อสร้างบ้านออกแบบ แล้วก็รีโนเวทบ้านโดยเฉพาะครับ ก็สำหรับที่เราได้คุยกันไปนะครับ อย่างประเด็นเราให้ speaker ได้แชร์ประสบการณ์การถูก ผู้รับเหมาทิ้งงานครับ ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นกันเลยทีเดียว พวกเราจึงสรุปสาเหตุการทิ้งงานออกมาหลักๆเป็น 4 สาเหตุด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับ อย่างสาเหตุที่1นะครับ ก็คือผู้รับเหมาบางรายเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่อง การก่อสร้างจริงๆ จึงทำให้การก่อสร้างเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อย่างข้อที่2 ผู้รับเหมามีช่างที่ไม่ครบความชำนาญ จะยกตัวอย่างเช่นบางท่านเอา ให้ช่างปูกระเบื้องไปเชื่อมเหล็กอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ได้ถนัดใช่ไหม งานเชื่อมเหล็กมันก็ออกมาไม่ได้คุณภาพนะครับ
นั่นแหละครับครับ
ครับ ข้อที่3ก็คือเจ้าของบ้านหลายท่านอาจจะ <coughs> คำนึงถึงเรื่องการประหยัดงบประมาณจนมากเกินไป ก็คือจะเน้นเลือกผู้รับเหมาที่ราคาถูกที่สุดไว้ก่อน ซึ่งบางครั้งมันทำให้เกิดตามปัญหาตามมาเช่น
อืม
เพราะราคาถูกเนี่ยมันสวนทางกับคุณภาพทำให้ เราอาจจะเสียเงินเพิ่มขึ้นไปกับการซ่อมแซมแก้ไขงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกกันว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ แล้วก็ข้อที่4ก็คือลูกค้าที่จุกจิกชอบขอแถมเช่น บางทีให้ทาสีบ้านปุ๊บเอ้ยอยากจะขอเพิ่มเปลี่ยนกระจกหน่อยอย่างเงี้ยบางที
อืม
ผู้รับเหมาเห็นว่าเอ้ยมันขาดทุนแล้วเขาก็ทิ้งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเพื่อความยุติธรรมเนาะ
ใช่
ก็ไม่ใช่เรื่องเจ็บจี๊ดเพราะผู้รับเหมาเทงานอย่างเดียว
ใช่ครับ
อาจจะมีข้อ4เนี่ยที่เป็นปัญหาเยอะทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ครับเมื่อกี้พอ ข้าวต้ม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับจริงๆเราได้คุย
มีอยู่4 ข้อก่อนนี้ไหมฮะ
เราจริงๆเราคุยกันเรื่องการแก้ปัญหาไปแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันมีแนวทางการแก้ปัญหายังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่แจ็คกี้ช่วยอธิบายแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นเนี้ยพี่ปานให้ข้อคิดที่ดีนะฮะว่าผมก็ถามพี่ปานว่าในแง่ของการสร้างบ้านเนี่ยเราไปเจอผู้รับเหมาที่ดีพี่ปานพอจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
พี่ปานก็แนะนำมาว่า ผู้รับเหมาที่ดีนะข้อหนึ่งก็ควรจะมีความรู้ประสบการณ์ไม่ใช่ว่าเป็นช่างสามารถ <laughs> ที่สามารถทำทุกอย่างไม่ใช่ช่างสิบหมู่แล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
มันทำทุกอย่างไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่
มันต้องมีทีมนะฮะเช่นทีมกระเบื้องทีมไฟฟ้าทีมประปาทีมอะไรจิปาถะมันเยอะมากนะครับ อันที่สองข้อนี้สำคัญมากนะฮะที่พี่ปานแนะนำว่าถ้าจะเป็นลูกค้าที่
ครับ
จะคิดให้ผู้รับเหมาสร้างบ้านนะฮะเช่น บริษัทรับสร้างบ้านก็แล้วแต่นี่นะครับ
ครับผมครับ
ควรจะหา บริษัทรับผู้รับเหมาที่บริหารเงิน หรือ finance ตัวเองได้ดีทีเดียวนะครับ
อ่าครับ
ยกตัวอย่างว่ามันมีบริษัทแห่งหนึ่งอ่ะที่พี่ปานรู้จักและผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันเช่น
ครับผม
เอาเงินมัดจำของลูกค้ามา สมมติบ้านหลังละ20ล้าน 3-4 หลังนะฮะ
ครับ ครับ
มัดจำก็เซซว่าสัก 10-20% เนาะในสัญญา
อ่าก็ประมาณ3-4 แสนสมมุติ
โอ้ได้ 3-4 แสนแล้วนะสามหลังเท่าไหร่เป็นล้านแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ ไปเตรียมของครับไปซื้อรถเบนซ์ครับ
<laughs>
<laughs> แล้วนี่ทำไงเราเวลาก่อสร้างผู้รับเหมาสับที่เขาไปจ้างเนี่ย
ไม่ได้เงิน
นะฮะสับ เขาไม่ได้เงินเนี่ยเขาขอเบิกเฮียขอเบิกหน่อยไอ้นี่ก็จ่ายช้าบ้างเพราะมัวแต่ผ่อนงวดรถอยู่
ครับ
อันนี้สำคัญมากนะผมคิดว่าต้องหาบริษัทที่ มีตัวตนแล้วก็บริหารการเงินตัวเองได้ดีนะครับ อันที่สามนอกจากบริหารการเงินตัวเองได้ดีบริหารตัวเองได้ดี
ครับ
ยังต้องบริหารลูกค้าได้ดีด้วย
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญมากคำว่าบริหารลูกค้าคือการบริหารจิตวิทยาด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเป็น yes man อย่างช่างสามารถที่ผมเจอมานะฮะ
<chuckles>
ก็ต้องเป็น no man ด้วยเช่นบอกว่าอันนี้ผมทำไม่ได้ถ้าเฮียจะเอาเฮียต้องอย่างนี้อย่างนี้ขอเพิ่มอย่างนี้อย่างนี้คุยกันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีการทำสัญญาได้ยิ่งดี
ครับ ครับผม
นะครับโอเคขอให้ก็ต้องเริ่มต่อเลยครับ
ครับก็ผมอาจจะมีเสริมอีกข้อหนึ่งนะครับก็
ครับ
จริงๆมีอีกประเด็นที่เราคุยกันในวันนั้นก็คือเรื่องการมีตัวกลางในการประสานงานระหว่างผู้รับเหมาเองแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืมอืม
เป็นผู้ออกแบบที่เป็นสถาปนิกหรือเป็น
ครับ
คนคุมงานที่มีความรู้มาช่วยแบบ การจัดการเรื่องขั้นตอนการบริหารงานอะไรอย่างนี้หรือการช่วยดีลระหว่างผู้รับเหมากับเจ้าของบ้านเองนะครับก็มันจะได้คนที่มีความรู้ ให้เจ้าของบ้านได้อย่างที่ต้องการแล้วก็ควบคุมเรื่องการเบิกเงินการทำตามสัญญาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืมอืมอันนี้พี่ว่าจำเป็นเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ากรณีที่ผู้ว่าจ้างหรือลูกบ้านหรือลูกค้าเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านก่อสร้างเลย
ครับ
ก็จำเป็นนะครับวันนั้นผมมีประเด็นสรุปจากพี่หินอีกนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อครับได้ครับ
พี่หินพูดได้ดีเหมือนกันว่าข้อหนึ่งนะฮะ ผมว่าก็ขอประเด็นสรุปไปแล้วกันว่า
ครับ
แบบต้องแบบเป็นแบบที่ดี
ใช่ครับ
ละเอียดจนกระทั่ง
จริงครับ
ผู้รับเหมาอ่านออกแล้วก็ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งอีกเลยนะฮะ
ใช่ครับครับผม
แล้วก็ประสบการณ์ ของผู้รับเหมาก็ตรงกับพี่ปานแนะนำนะครับแล้วก็อันที่สามผมว่าพี่หินก็เน้นเลยว่าต้องทำสัญญาดีๆ
ใช่ครับ
อันนี้สัญญาก็มี BOQ BOQ คือ Bill of Quantity คือบัญชีรายการ วัสดุก่อสร้างและค่าแรงให้ชัดเจน
ใช่ครับคือแจกแจงค่าใช้จ่ายให้ชัดเจนครับผม
นะครับ ใช่ไม่งั้นเถียงกันตายเลยนะฮะ
<laughs> สำหรับเรื่องตัวกลางระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้รับเหมานะครับเราก็จะกลับไปคุยกันใน EP ที่2นะครับ ต่อจาก EP แรกนะครับจากเรื่องผู้รับเหมาเทงานนะครับเราจะไปคุยกันเรื่องแตกทรุดอุดรั่วไม่มีเทเราจะคุยกันว่าตัวกลางระหว่างผู้รับเหมากับเจ้าของบ้านจะช่วยทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
อ่า โอ้อันนี้ใช่อันนี้สนุกมากแล้วติดตามให้ได้นะครับเพราะว่าผมเองก็นึกไม่ถึงว่ามีหน่วยงานอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยนะฮะ
ครับผมครับก็เดี๋ยวพบกันวันพฤหัสที่10มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มนะครับ
ใน Clubhouse นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ